พี่น้องมื้อนี้นะสาวขอยสิไปทำงานอยู่ประเทศไทยเด้อเนาะมาส่งนะสาว
สบายดีเด้อพี่น้อง ไปทำงานอยู่ประเทศไทยแล้ว
ส่งนะสาว ไปส่งนะสาวขำเฮือเนาะพี่น้อง ส่งหอดตั้งแต่ภาคนั้นเนาะ
ไปเนาะย้อนความทุกข์ความยากพี่น้องเอ้ย
แม่น สะอาก็สิได้อยู่เบิ่งผู้อู้แม่อู้แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยคือสิไปไสก็คือสิยากเติบ
ติดตามน้องอาในเด้อน้องอาน้องตีบในเด้อให้เพิ่นเบิ่งพ่ออู้แม่อู้นี่แหละ
ไปยัง
ตาเอาอันนั้นก่อน ยังอยู่บ่ได้น้อง
อีหยัง ไปพี่น้องฮะ ทางส่งนะสาวเลย
ไป
ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อบ๊ายบายข่อยก็สิไปคือกันบ๊ายบายจอนก็ไปก่อน <laughs> ไปทำงานอยู่ไทยก่อน
เออเดือนหน้าก็มาแหละต่อวัด ซื้อมาฝาก เนาะ ชอบมันจะเจ๋ง มันเลือกไปสบายเนาะ
จะมีน้ำมันจักบ่
มันเลือกไปสบายเนาะ
มันบ่ได้ใส่นะซะหยุ่ย มาพี่มาพี่
นอนนั่นน่ะลิซ่า
ตอนนี้กำลังขามเพื่อนเนาะพี่น้อง สาวอาครับเพื่อมาส่งนะสาวเนาะ
เครื่องมันเครื่องชุดนอนกับสลีปเสือโซน
อีหยังให้ข่อยกู้เหรอวะ
เสือซ่องตูน
ให้ข่อยกู้ฮะ
เอาเครื่องคือมันอยู่นี่ ไม่หนึ่งก็คือว่าน่ะ
น้าสาวไปทำงานอยู่ไทยอยู่ตลาดสี่มุมเมืองบ่ไปขายหมากไม้อยู่ตลาดสี่มุมเมืองเนาะพี่น้องไปแบบ ถือกฎหมายมีบัตรแรงงานบัตรเฮ็ดงานครบสุดเนาะพี่น้องจะหน่อยพี่น้องสิว่า
ไปอุดหนุนเด้อ
จะหน่อยย่านว่าเฮาไปแบบมีแต่พาสปอร์ตนะที่เฮามีครบเบิดเนาะ บัตรแรงงานบัตรสปอร์ตบัตรอีสัง เอามา ไป
นั่นเลย
เดินทางปลอดภัยนะคะตั้งใจทำงาน
จ้าสาธุ
<laughs> เดี๋ยวเขาสิเบิ่งอีผู้อุ้ยไม่อู้หรอก ไปโหลดบ่ต้องเป็นห่วง
เบิ่ง ฝาก เบิ่งครูไม่รู้เด้อ
มานี่ก็ น้าสาวไปทำงานอยู่ไทยเบิดซุคนเนาะพี่น้องมีน้าสาว3คนเพิ่นก็ไปทำงานอยู่ไทยเบิดซุคนก็สะอาก็เบิ่งพ่ออู้กับแม่อู้เนาะแล้วก็มีลูกของน้าสาวนี่2คนเนาะเพราะว่าเพิ่น
เอาไว้เนาะ ฝากเบิ่งน้องเด้อ
เด็กน้อย2 คนเขา
คันบ่เห็นมันก็ไปตามมันเองโทรบังคับ
ก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังเป็นเนาะพี่น้องเพราะว่าเขายังน้อยอยู่ เฮาก็สิอยู่
ไปกันเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ตลาดสี่มุมเมืองเด้อพี่น้องผู้ใดอยากไปเด่นก็ไปเด่นนำได้ขายอันนั้นบักไม้อยู่ร้านบักไม้ <laughs>
จ้า
ไปโชคดีเดินทางปลอดภัยเด้อ ตั้งใจหาเงินแล้วก็ฝากมาให้แน่ บ๊ายบาย หารถบ่แล่นจะขอติดเดือดไปน้ำเขาโหลดนอกทาง สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ
ไปกับโทรศัพท์
มาพบพอกับสองสาวตีบสาวอาทีมงานอินดี้คือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวอามาแต่ส่งนะสาวเนาะส่งนะสาวตอนเช้าให้พี่น้องแล้วก็สิไปส่งน้ำพระอยู่เทิงภูเนาะพี่น้องภูสมคอนี่เบื้องนั้นเนาะพี่น้องเบื้องเข้าไปทางเมืองคงหั่นแหละพี่น้องทางเมืองคงเซโดนเนาะเฮาสิไปส่งน้ำพระกับสาวตีบเนาะพี่น้องแต่ว่าสาวตีบยังเขาไปเอาของอยู่เนาะ มื้อเช้านี่ก็ไปส่งนะสาวเพิ่นไปไทยเนาะพี่น้อง ไปส่งแล้วเฮาก็เลยพากันไปส่งน้ำพระเลยก็นุ่งสินนุ่ง <laughs> แพร่ใส่ผ้าแพร่เป็นระเบียบเพียบห้อยเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาไปส่งน้ำพระ พี่น้องเอ้ยซะ
มันก็มาเปิดขีบจิโอ้
ข่อยเปิดแล้วซะอาลงครัวบ่เลยกะโอ้ยเสียวขมับปานนั้น
อ๋อ รถหมอ
เอ้าเนาะรถหม้อ
ตายนี่อา
โอ้ย I'm so sorry
ผัวกับตั้งบ่แปลกอะดิอะโหลเอ้ย
พี่น้อง หิว
รถหมอรถยังหมอดูเด้อ
อะไร มันเป็นหยังคือหมอมึงไปอันนั้นมันคือจัก
บ่น่าสิยังบ่หมออยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย sorry พี่น้องเอ้ย เสียวเด้
มาอีต่อกันก็ถึกอยู่เอ้ย อ่า ก็คือสิว่าโอ๊ยซาเอาจังได๋ก็ฮอดยามมันมาผิดแล้วนี่
ไปบิดแล้วเด้ บิดแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าว
มาจังเอาเด้อ ดินซ่าเอ้ย
พี่ได้พี่น้องผู้ลูกนี่นะเนาะที่เฮาสิขึ้นไปทรงนำพระ เพิ่นเฮ็ดบัตรน้อยๆเฮ็ดแบบพระพุทธรูปหลายองค์เนาะอยู่ค่ะ ทุกปีสิมีปีละครั้งเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นประเพณีเพิ่นสิเฮ็ดปีละครั้ง เด็กพี่น้องผู้ลูกนี่แล้วเฮาสิขึ้นไปกับสาวตีบเนาะ เดี๋ยวอวยเขานี้เนาะ บ่มีดอกรถทางหลัง ปีละครั้งเพราะเป็นประเพณีปีละครั้งแล้วก็จะเฮ็ดใส่ตะเลือนหาทุกปีเนาะพี่น้อง เฮาก็ไปส่งน้ำพระอุ้ยหมอลำเต็ม
ไป
เอ้ารถหมอ
รถมันเป็นหยังที่มักเหมาะแท้นี่คือบ่เข้าใจ
มันเหาะนะไปจักแล้ว นี่แหละพี่น้องทางเฮาสิทางขึ้นไปเนาะพี่น้อง ทางขึ้นไปก็จักสิยากจักสิง่ายเฮาก็บ่ได้ขึ้นไปหลายปีเนาะติ
ว่าอยู่เออ
ไปแต่ตอนยังน้อยหันย่างขึ้นไปเด้อพี่น้องนี่เด้อผู้ลูกนี่เนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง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 
ค่ะ เออมาแดดแท้อา
เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทางขึ้นบรรยากาศทางขึ้น
โอ้ยพี่น้องแดดร้อน
แดดประเทศลาว
กันพากูออกหอดบ่ฮู้อยู่ตอนนี้โอ้ โอ้ โอ้ หอนแห้งอันนี้ ร้อนร้อนมากนะจ๊ะ
ทางขึ้นเพิ่นก็สิตกแต่งด้วยอันนี้ จักอีหยัง
ขาแพ้ หลอกมาอีกขาแพ้ยังวะเนี่ย
บ่ฮู้จักแท้อิหยัง จื้ออยู่ว่าตีทางขึ้นไป
โอ้สมหอนแดดแท้อา
โอ้ ยพี่น้องว่าเลยมาเฮิงเพิ่นเท
โอ้เป็นเทปูน
ปูนนะพี่น้องเอ้ย
เทพื้น
คักอีดี สาวตีก็จะ
ปีละเทื่อ
แม่น ปีละเทื่อเนาะนี่แหละพี่น้องผู้ลุงนี่แหละ ที่เฮาขึ้นกำลังสิขี่ไป
อ๋อมันก็สิกันได้ก็ลัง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 
อ้อ มันสิบ่ได้ขึ้นเทิงภูปานใดเนาะพี่น้องสิหมองตีนภูพี่แหละ
อายังหานี่แทงหลังกู กระตุกน้ำบ่
สิมีอีหยัง
โอ้เดี๋ยวมันแทงหลังกูเจ็บ
อันนั้นสิบ่ได้อยู่เทิงภูอีดีอีลอเนาะพี่น้องสิอยู่บ่อนตีนภูพี่แหละเนาะ หมองเฮาสิไปสรงน้ำพระ น้องเขาจะเทพื้นสะอาดก็สติกำลังพวมเห็น <laughs> บ่เลยมาบ่เลยขึ้นมาสรงน้ำพระแต่โดนๆเลยได้พี่น้องสิประมาณ2
เนาะ
ปีนี่แหละ
โอ้เทน้อยหนึ่งหัวตัวนี้
คิดว่าสิฮอดบ่อนนั่นน่ะเด้
มันบ่เบิดตี
อึ๊บ
อันนั้นที่ยาพี่ในมีอันยังสิเหาะเทิงบ่ได้
แม่นคุณเด้ถ้า
ต้องเฮ็ดเป็นหม่องที่ว่า
เบื้อง แม่น
คอยมันคอยไปจังเฮ็ดใส่เพราะว่ามันขึ้นง่าย
แล้วเนี่ยก็สิมีเป็นบรรยากาศภูผาป่าไม้เนาะพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย ตาย
คอยขับนี่เรื่องอย่างตกรถ
หน้าแดงเบิดอ่ะเอ้ย
กันบ่ได้ใส่อันหมวกซะเนาะมันปลิวออก ค่าถือกล้อง
เด้อ
พี่น้องตอนนี้สติกำลังขี่ขึ้นคอยเถอะ อู้คักอีดีเว้ยเป็นแบบเพิ่นเทพปูนเนาะหมอง โอ้ยโอ้ย
ตกรถนะอ่ะอะไร
ขึ้นไปอีกตีขึ้นไปอีก
ป้าอ่ะ ผ่ามันกระเริงกระเริงกระเริงโอ้ยทางสู่ชีวิตเนี่ย
ป้าพี่น้อง หนทางก็สิ แม่นเพราะว่าตีนภูเนาะได้ส่ำนี้ก็ยังว่าดีแหละ
โอ้อ่ะ ขึ้นรถประเภทได้นี่
มันสิเป็นบัตรเป็นฮอแจกโอ้ยตีเพิ่นเฮ็ดเป็นบัตรเลย
ขี่กันได้บ่
โอ้ยอีห่าเบ้เลย
จอดก่อน กูอยาก บ่
โอ้ยก็บ่เคยตั้งแต่อีแม่แล้วมาหาหน่อไม้ แถวพูน
พยายามเด้อขี่ขึ้นอ่ะ โมเมนต์รถงาน บืนมันแกะเสือกอ่ะ รถตีนใหญ่ไม่ใช่รถตีนน้อยเลย
ฮอดแล้วพี่น้องนี่เด้อ
คนก็สิบ่ได้เนาะหรือว่าเขาบ้านมาบ่
คน จ้ะแต่ว่าเขามาแล้วแต่ตอนเช้า
อ่ะจอนี่จอนี่จอนี่
คนเขาจะมาแต่ตอนเช้าพุ่นเนาะพี่น้อง
จะไม่จอดนี่
กูเมื่อยไป
โอ้ยรถไปสั่งอันนี้เนาะอีก
เอ้า
ว้าเขาซาจะเต็ม สบายดีพี่น้องสบายดี FC มาทุกคนเด้อมื้อนี้มาพบกับสองเฮาคือเก่านะพี่น้อง
มื้อนี้จะมาหยังมื้อนี้
พากัน มาสรงน้ำพระอยู่วัดธรรมพี่น้อง
มีหยังแหน่
มีน้ำหอมน้ำขี้มิ้นเอามาสรงพระเนาะพระที่เพิ่นอันนั้นคืออันนั้นเอาพระพุทธรูปที่เพิ่น
พระพุทธรูป ที่เพิ่นสร้างไว้ตะกี้
แม่น
แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่หั้นเนาะพี่น้องแล้วก็ให้ลูกให้หลานรุ่นใหม่สืบทอดกันมาเนาะพี่น้องบ่ให้ถิ่มให้ปาประเพณีลาว
เป็นบัตรธรรมพี่น้อง
แม่น
บัตรที่ไปอยู่เทิงภู
นุ่งสิ้นเป็นระเบียบเพียบห้อยเนาะพี่น้อง
แล้วเพิ่นก็สิพากัน มาสรงน้ำพระเนาะ สมาแดงเอ้ยสมาดำแห้งก็จะใส่บักหน้าเอาอยู่ แต่ตอนนั้นมานี่
ตอนยัง
<laughs> ตอนกี่หมิน ใส่ดอกใหม่ก็บ่เอาพออัน
เอางาใหม่ก็ได้ เขาจะเอางาใหม่เอาเนาะพี่น้องจุ่มๆแล้วก็สีด
งาใหม่ ปลดใหม่ดิ
เนี่ยคือกันเห็นไหม
นี่ว่าน้ำหอมจ้ะ
เอาใส่เบิดเดี๋ยวนะ
คือสีหอม
ใส่เบิดเด้อ พระหลายองค์
แม่ไปเอาอยู่หันก็ได้พี่ชิมีอยู่ดอกใหม่
จะเอาหรือบ่กระเจรถติด อันนั้นได้สะ บ่รถเรื่องงับเขาหรือบ่
เออป้าแหละเอาไป
เอาเจ้าก่อนไปสิถือเขา
ซื้อแล้วนะซื้อ
บ่ใส่บ่ผาเวียง
ไปเอาอันนั้นอยู่พุ่น ไปพี่น้องพี่พาพี่น้องไปเบิ่ง
ไปเบิ่งซิมิให้เด้พี่น้อง
ใส่ป้าดอกไม้นี่บ่
โบสถ์บาท
บ่ได้ถือมาอ่ะดื้อ
ข่อยบอกบ่าวงาเด้ผดใหม่ก็ได้
ฝาเพียงยังบ่ได้เอา เอา ก็มาไอ้เด็กนั่น ฮอนแดดแท้ๆจะสิสุก
เป็นเงา
อันนี้อาจมีอยู่นะเขาไปเอาน้ำเพิ่นอยู่หันก็ได้มาอยู่มันจะขึ้นไปเทิงเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องสิมีช่องโซนเบื้องนะ
เพิ่นคือบ่มีอันนั้นเนาะถูกเทียนที่ว่าตะกี้ฮะหรือว่าแต่ตอนเช้าคุณบ่
มีแต่เสา
เนาะเอาผันมาตอนค่ำมาเด้มา
ไป เดี๋ยวพี่น้องสิเป็นผู้เดี๋ยวผู้สมคอเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเรื่อง
เบื้องนั้นก็สิเป็นพระบัดเก่าแก่
บัดที่เก่าแก่ที่
อย่างให้มันมีสีสันนะเฮ้ยไปไว้
เอาสิพาไปเที่ยวถาเขาหรือป้ากันว่าจ้ะสเตสะดุดหลบตึ้มไปส่ง
ไปเอาอันนั้นก็ที่ผดใหม่อันนี้นี่บ่
ดีอันนี้ก็ได้ มา
ไปเข้าไป
ถ้าฝาเบียงมาติเอาต้อง ใส่ฝาเบียงหน่อยก็อันนี้
กราบ3 บาทก่อนขอพรเพิ่นเด็ก6โต
อ้าว
<laughs> เบาเด่นเด้อพี่น้อง ถ้าบ่เคยซื้อเด็กจักเทื่อ
แม่เบียงก็ได้ นี่เนาะก็สิเอาผลใหม่ที่เพิ่นอันนี้ได้ เพิ่นเอามาปรุงมันนี่บ่จักเนาะเอามาเฉยๆ
เพิ่นอันนั้นเด้เอามาสิดๆแต่เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็ปลงบูชาไว้ นี่แหละพี่น้อง คือประเพณีบ้านเฮาเนาะสงพระธรรมบ้านเฮาเอิ้นสงพระธรรมเนาะพี่น้องเฮ็ดทุกๆปี
ร้านเขาพระทรงปีใหม่ ฟังจะดีไม่แห้งเด้อ ไป
คอยก่อนติ
พี่น้องเพิ่นสิเอาหินคูนกันไว้
สร้างหัวตลอด ใช่ตัวไปบ้าแล้วนี่
พี่น้องเขาจะมาส่ง
พี่ตัวกับเชื่อ
อันนี้เป็นผู้เนาะเป็นผู้เป็น ป่าเป็นดง
ที่เจ้ากัน
อ้าวบ่เอาดอกกันนะ แพะ บ่เอาดอก
น้ำอยู่เทิงผู้น้ำเนาะพี่น้องพอได้ให้ แขกคนสะดวกสบาย เฮาสิขึ้นไปสงอยู่เทิงเนาะพี่น้อง
ก็จังมาพร้อมกันที่นานมาอาแทะ
เบิ่งโทรศัพท์หอดตัวกู
สา ประทาจนเมื่อยหมดว่าจะเถื่อมาก่อน
สงตะพุ่นแต่ว่ามาพี่
เทิงสถิผู้ใดอยู่ข้างล่างเลย
ใส่ไปอยู่อันไหนโซกระโดด
ไปตีบ เอ้า
เนี่ยบ่เห็น
ตื่มปวดเกิน
ตกถึกเกินเลย
ว่าบ่นี่
พี่น้องอยู่ทางในเพิ่นก็สิมีพระเนาะไออัดเขาไปไรบ่ผู้หญิง
บ่ได้
บ่ไรบ่
ได้เบิดแหละ
นี่เนาะพี่น้องทางเขาไป
จนรอดไปบ่ได้แต่ว่ารอดซื่อ
นี่เด้พี่น้องทางในสิเป็นจังซี่เนาะ เกิดเองจากธรรมชาติเนาะก้อนหินจังซี่พี่น้องเพิ่นบ่ได้สร้างเพิ่นบ่ได้อิหยัง แต่ว่าพระพุทธรูปนี่เพิ่นสร้างเนาะพี่น้อง ใบยะนางบ่นี่ บ่แม่น
บ่จักเทื่อที่แม่นไม่ชนะ
คือเนาะ
เป่าในที่ถ่ายวิดีโอกันอะไร
ถ่ายวิดีโอเว้าเนาะ
พี่น้องเขามีผู้บ่าวสาวเขามาเป็นคู่เนาะว่ามีคู่
ยังลงไปเนาะ ข่อยว่าคู่นะข่อย
มาแต่ผู้บ่าว
เฮ้ย
นี่เด้เสกอยู่สองคู่นี่
สาว ผู้สาว
นี่เด้พี่น้อง
เขามาเป็นคู่
เขาไปทรงจังซี่เด้อพี่น้องทางในเนาะเอาคนติข่อยยังทันได้นี่
ไปส่งตัวนี้เด้อ
ถ้าส่งพร้อมกันอยู่ใน
ว่ากระชงเบิดเด้อเฮ้ย
คือ
ผู้ดีอยู่
เออ อันนี้คนกำลัง
สงในขี้หอกขี้หินน่ะ
รอดไปได้บ่
ดังเข้ามา
รอดออกเลยบ่
หลอดออกเลยก็ได้
เออไปซะ
เกือบก็
เกือบเคยเบียดมาเอาคืนเลย
เดี๋ยววันที่ร่องผมจะมาเอา
ปลาคนกำลัง มาส่งหลายเนาะค่ำๆเพราะว่ามันแดดร้านมีไผมา ขี่รถมาจะสิยาวแดดโอ้
เขาถ่าแดดอ่อนนั่นติ
ตอนสองคนหลายหลายพี่น้อง
4 โมงกับอะไรเลย
ไปพี่น้อง ฮะ ไปใส่
นี่ย่างไปที่นี่
บ่
ทางนั้นไปเลยแม่
ย่างไปแท่เมืองนี้
บ่
รอดไปทางนั้น
บ่ไปดอกเบิดเกิด
ผมออกมาจากถันแท็กซี่ก็เห็นเจ้านี่
นี่พี่น้องตัวนี้ผาเพิ่นอยู่ในถ้ำเนาะเพิ่นอยู่ในโขนหินอยู่ใน
เฮ้ยไปเอาเกือบบ้านคนในเมืองนะ
ตัวนี้
นี่เด้พี่น้องทางเขาออกไปเขาก็สิลอดออกทางนั้นเนาะไปลอดออกทางนั้นเลย
บ่นะเฮาแล้วล่ะเด้ แล้วพี่น้อง เฮายังสิไปส่งผาที่ว่าเป็นผาที่เพิ่นปั้น มันเป็นผานอนเนาะอยู่เทิงโขนหิน ทางขึ้นก็สิปีนหิน เอ๊ะ ปีหน้ามากับอีเมสองคน <laughs> แต่เช้า อ่ะพี่น้อง เป็นอันนี้เนาะขึ้นทั้งภูกับทั้งภูผู้ อยู่โงนหิน คนกำลังมาหลาย ยามแดงเพราะแบบยามเช้ามันแดดก็บ่อยากปานใด ไป ส่งติ
ใกล้ๆติ
ใกล้แล้วเด้นี่
อันนี้จะเป็นผาเก่าแก่แต่แบบว่าเกิดมาเห็นโดดเนาะพี่น้อง
เกิดมาเห็นโดด
แม่นพระ
เพิ่นสร้างพันแล้วพี่น้องพานอนเนาะ
พระพุทธรูปเนาะ
สางท่านเดเมื่อสางมาอย่างเดียว
มากับพ่อลูกพ่อเมีย
ยับออก เขาก็พวกสองคนยับออก อ่ะพี่เจ้ากัน
ไม่ใช่สิริยา
ยังบ่ได้เนาะ
เบิดแล้ว
เอา
เดี๋ยวพี่น้อง ทางเครื่องก็สิเป็นผู้สมาคมคือจำอาเบาหั่นแหละเนาะ
ส่งเลยเด้อปีใหม่เดือนใหม่ ดีแฮะ ร่ำรวยโชคมานมื้อนี้ แสนวิวไวๆ
หมื่นซับไว้ๆอยู่อะ
มาให้กูถ่ายให้ก็มาให้กูถ่ายให้แต่ยังเพ่งอยู่แค่นั้นจบ ไปยืน
มีลูกมีผัวขอให้ได้ไว้เด้อ แฟนแต่ว่า
กินน้ำหอม
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศเนาะ
ยิ่งเป็นคิว
บรรยากาศเฮามาสรงน้ำพระหรือว่าบุญสรงพระธรรมนั่นเองเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็สิมีส่ำนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องลงไปเบิ่ง งานบุญงานบัตรอยู่ดุมเนาะพี่น้อง ปงไปยังเด้อเฮ้ย นี่แหละพี่น้องอันนี้ก็คือบริเวณบัตรเนาะเขาเจ้าก็สิขายเป็นบัตรสองแห่งเนาะคือจากทั้งเทิงก็เป็นวัดเทิงภูที่เฮาไว้สรงน้ำพระลุ่มทั้งลุ่มแบบนี้ก็สิมีคอนเสิร์ตแต่ก็ สิมีขายเครื่องขายของแต่คนขายเครื่องบ่หลายเท่าปีกายเนาะติ๊บ
เออ เพราะว่าเขาว่าอันนี้ บ่หลายว่าปีนี้
สตีฟสิซื้อบังข้าวหลามเนาะพี่น้องเพิ่นจะ เท่าไหร่ก็ เขาอีกำบ่
ใช้เขาอีกำแบบใด
อันเท่าไหร่ก็ นี่ก็อาหาบ่ สิเอากันจัก10,000ไปฝากแม่อู้
ตัวนี้เขาอีหยังซะ บางหน่อยบางใหญ่
ซื้ออันนั้นเนาะพี่น้องซื้อบังข้าวหลาม
อ้าวแต่ก็สิเอาบ่
เอาตัว เอาต่างกัน อันก็สิเบื้องนี้ก็สิเป็นหมอลำเดืองเนาะพี่น้องเบื้องนี้หมอลำวง
โหดปะ เลยพี่น้องคลิปนี้ฮะกับบ่มีหยังหลายพี่น้องมาเที่ยวงาน บุญเนาะบุญสรงพระธรรมพากันมาสรงพระเนาะพี่น้องคลิปนี้กับบ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เฮาเลยเด้อฝากเบิ่งติดตามได้หลายเนาะฝากเบิ่งโฆษณาให้ได้หลายพี่น้องฝากให้มันได้เงินได้หลายเนาะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องบ๊ายบาย